ความโชคดีไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้านะคะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ มีงานวิจัยจากดรริชาร์ดไวส์แมนนะคะ ซึ่งคนนี้เขาศึกษานะคนโชคดีทั่วโลกนะคะ หลายคนมากๆ แล้วเขาก็พบว่าคนโชคดีเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลยนะคะ เขาแค่ทำห้านิสัยต่อไปนี้ค่ะ นิสัยที่หนึ่งก็คือเขาลองทำสิ่งใหม่ๆนะคะ วันนี้คนโชคดีนะคะ จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วการลองทำสิ่งใหม่ๆนี้แหละนำพาเอาความโชคดีเข้ามาหาเขานะคะ ส่วนคนที่โชคไม่ดีเป็นยังไงคะ ไม่กล้าที่จะลองทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะ กลายเป็นมีความไม่กล้าแล้วก็เป็นอัมพาตอยู่ที่ความคิดนะ ไม่กล้าลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ก็เลยกลายเป็นคนที่โชคร้ายนั่นเองนะคะนิสัยที่สองนะคะ เขาฟังเสียงในใจของตัวเองนะคะ หรือว่า listen to your intuition วันนี้คนที่โชคดีนะคะ เขาเชื่อว่าเสียงในใจของเขาที่เขาฟังเนี่ยนำพาเขาไปเจอกับคู่ครองที่ใช่นะคะ การงานธุรกิจที่ใช่ หรือการตัดสินใจทางการเงินที่ใช่นะคะ และคนที่โชคไม่ดีเป็นไงคะ ไม่ฟังนะ แล้วก็ฟังแต่สิ่งรอบข้างรอบตัวนะคะ ไม่สามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีกับเขาได้ นิสัยที่สามนะคะ คนโชคดีเขาเชื่อ เขาคาดหวังให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขานะคะ บอกตรงๆเลยว่าคนที่โชคดีนะ เขาบอกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่โชคดีนะคะ เชื่อว่าความฝันของเขาจะเป็นจริงนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เขาก็เชื่อนะ แล้วความเชื่อนี่แหละนำพาไปสู่การลงมือทำ พอลงมือทำเขาก็ไปถึงเป้าหมาย กลายเป็นคนโชคดีนะคะ ส่วนคนที่ไม่โชคดีเป็นไงคะ ไม่มองหาสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง มองหาแต่อุปสรรคปัญหา และทำให้เขาไม่ไปไหน ทำให้เขาไม่ลงมือทำ เขาก็เลยได้รับโชคแบบนั้นค่ะ และข้อสี่นะคะ จำไว้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราวนะ คนที่โชคดีเนี่ยพอเจอกับปัญหาแล้วนะคะ เขาก็จะมองหาด้านดีในเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็จะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นอีกนะคะ ส่วนคนที่โชคไม่ดีเป็นไงคะ เขาก็จะคิดแต่ว่าโอ้โชคร้ายจังเลย ฉันคงเป็นแค่นี้แหละอะไรเงี้ย คือรู้สึกสงสารตัวเองไปแบบนั้น ในขณะที่คนโชคดีเขาจะคิดว่าอุปสรรคปัญหาเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แล้วก็ไปต่อได้ ส่วนนิสัยที่ห้านะคะ คนโชคดีเนี่ยเขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ นอกจากจะดูแลความรู้สึกของตัวเองให้ดีแล้วนะคะ เขายังทำให้คนอื่นรู้สึกดีด้วย จากการที่เขามองเห็นสิ่งดีนะคะ เขาจะทำให้คุณน่ะรู้สึกดีโดยการที่มองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณค่ะ แล้วก็จะพูดถึงจะเน้นย้ำถึงสิ่งดีๆในตัวคุณ ให้กำลังใจคุณ ให้พลังคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ ติดต่อกันได้นะ หมายความว่าความรู้สึกดีพลังงานที่ดีๆเนี่ย ส่งต่อกันได้นะ ในขณะเดียวกันคนที่โชคไม่ดีเป็นไงคะ ชอบนินทา ชอบอิจฉา แต่คนโชคดีเขากลับมองเห็นสิ่งดีๆ ในทุกคนแล้วก็ทำให้คนเหล่านั้นรู้สึกดีด้วยนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนโชคดีขึ้นนะคะ ให้ฝึก ห้า นิสัยนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนโชคดีที่สุดเลยค่ะสำหรับวันนี้ครูณิชาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้า This is ครูณิชา Academy. Stay happy and healthy.